พระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบสอง พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ ขุททกนิกาย อปทานภาคหนึ่ง สุมังคลเถราปทานที่สิบ วงเล็บยี่สิบ ว่าด้วยผลแห่งการถวายอาหาร เราประสงค์จะบูชาเครื่องเซ่นสรวงจึงให้ตกแต่งโภชนาหารยืนอยู่ที่โรงใหญ่ คอยต้อนรับพราหมณ์ทั้งหลาย ครั้งนั้นเราได้เห็นพระผู้มีพระภาคสัมพุทธเจ้า พระนามว่าปิยทัสสีทรงมียศมาก ทรงนำโลกทั้งปวงให้วิเศษ เป็นสยามภูอัครบุรุษผู้โชติช่วง อันพระสาวกทั้งหลายแวดล้อม รุ่งเรืองดังพระอาทิตย์ เสด็จดำเนินไปในถนน จึงประนมอัญชลียังจิตของตนให้เลื่อมใส นิมนต์ด้วยใจเท่านั้นว่า ขอเชิญพระมหามุนีเสด็จมา พระศาสดาผู้ยอดเยี่ยมในโลก ทรงทราบความดำริของเรา เสด็จมาสู่ประตูเรือน เรากับพระขีณาสพหนึ่งพัน เราทูลว่าขอนอบน้อมแด่พระองค์ผู้บุรุษอาชาไนย ขอนอบน้อมแด่พระองค์ผู้อุดมบุรุษ ขอเชิญเสด็จขึ้นปราสาทประทับนั่งบนอาสนะอุดมเถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงฝึกพระองค์แล้ว มีบริวารอันฝึกแล้ว ทรงข้ามพ้นแล้ว ประเสริฐกว่าบรรดาผู้ข้าม เสด็จขึ้นปราสาทแล้ว ประทับนั่งบนอาสนะอันประเสริฐ อามิตรใดที่เรารวบรวมไว้อันมีอยู่ในเรือนตน เรามีจิตเลื่อมใส ได้ถวายอามิตรนั้นแด่พระพุทธเจ้าด้วยมือทั้งสองของตนโดยเคารพ เรามีจิตเลื่อมใส มีใจผ่องแผ้ว เกิดโสมนัส ประนมอัญชลีนมัสการพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดว่า โอ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ในระหว่างพระอริยบุคคลแปด นั่งฉันอยู่มีพระขีณาสพเป็นอันมาก อานุภาพนี้ของท่านทั้งหลาย เรานับถือพระผู้มีพระภาคนั้นเป็นสรณะ พระผู้มีพระภาคพระนามว่าปิยทัสสี เชษฐบุรุษของโลกประเสริฐกว่านระ ประทับนั่งในท่ามกลางภิกษุสงฆ์แล้ว ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ผู้ใดได้นิมนต์สงฆ์ผู้ซื่อตรง มีจิตมั่นคง และพระตถาคตสัมพุทธเจ้าให้ฉัน เราจะพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าว ผู้นั้นจะได้เสวยเทวราชสมบัติ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง จากปรารภในกรรมของตนรื่นรมอยู่ในเทวโลก จากได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แปดสิบ ครั้ง จากได้เป็นพระราชาในแผ่นดิน ครอบครองพระสุธาห้าร้อยครั้ง เราเข้าป่าไพวันอันสัตว์ร้ายเสือโคร่งอาศัยอยู่ เริ่มตั้งความเพียรแล้วเผากิเลสได้ ในกัปที่ หนึ่งพันแปดร้อย เราได้ให้ทานใดในเวลานั้น ด้วยผลแห่งทานนั้น เราไม่รู้ทุคติเลย นี่เป็นผลแห่งการถวายอาหาร คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและปัญญาหก เราทำให้แจ้งชัดแล้ว พระพุทธศาสนาเราได้ทำเสร็จแล้วฉะนี้แล ทราบว่าท่านพระสุมังคลกถา ท่านพระสุมังคลเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการราชนี้แล จบสุมังคลเถราประทาน อรรถกถาขุททกนิกายอปทานภาคหนึ่งเถราปทาน สีหาสนิวรรคสุมังคลเถราปทานยี่สิบอรรถกถาสุมังคลเถราปทาน อปทานของท่านพระสุมังคลเถระมีคำเริ่มต้นว่าอาหุติง ยิตถุกาโมหังดังนี้แม้ท่านสุมังคลานี้ได้บำเพ็ญบุญญาธิการในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆสั่งสมบุญทั้งหลายอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานในภพนั้นๆในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปิยทัสสีบังเกิดเป็นรุกขเทวดา วันหนึ่งท่านเห็นพระศาสดาทรงสงสนานมีจีวรผืนเดียวประทับยืนถึงสมณะปรบมือด้วยบุญนั้นท่านท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ในพุทธุบบาทการนี้ บังเกิดในตระกูลแห่งคนเข็ญใจด้วยวิบากเครื่องไหลออกแห่งกรรมเช่นนั้นในหมู่บ้านตำบลหนึ่งไม่ไกลแต่กรุงสาวัตถี ท่านได้มีชื่อว่าสุมังคละดังนี้ท่านเจริญวัยแล้วเป็นผู้มีเคียวมีไถมีจอบอันเป็นสมบัติของคนค่อมเป็นบริขารเลี้ยงชีพด้วยการไถ วันหนึ่งเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงบำเพ็ญมหาทานให้เป็นไปแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าและภิกษุสงฆ์ เขาถือหม้อนมส้มเดินรวมกันกับมนุษย์ทั้งหลายผู้ถือเอาเครื่องอุปกรณ์ทานเดินมา เห็นเครื่องสักการะและสัมมานะของพระผู้มีพระภาคเจ้าของภิกษุทั้งหลายจึงคิดว่าสมณสักยบุตรเหล่านี้นุ่งผ้าเนื้อละเอียดเสวยโภชนะดีๆอยู่ในที่สงัดลมไฉนหนอแม้เราก็จะพึงบวช พึงเข้าไปหาพระเถระรูปหนึ่งแล้วแจ้งความประสงค์ของตน พระมหาเถระนั้นมีความกรุณาท่านจึงให้ท่านบวชแล้วบอดกรรมฐาน ท่านอยู่ในป่าเบื่อหน่ายกสันในที่อยู่ผู้เดียวใคร่จะสึกจึงไปบ้านญาติเห็นมนุษย์ในระหว่างทางต่างถกกระเบนไถนาอยู่นุ่งผ้าปอนๆมีร่างกายเปื้อนด้วยธุลีโดยรอบซุบซิบด้วยลมและแดดไถนาอยู่จึงด้วยความสังเวชว่าสัตว์เหล่านี้เสวยทุกข์มีชีวิตเป็นเครื่องหมายอย่างใหญ่หนอ ก็เพราะญาณของท่านแก่รอบ กรรมฐานตามที่ท่านถือเอาจึงปรากฏแก่ท่านท่านเข้าไปยังโคนไม้แห่งหนึ่งด้วยความสงัดมนสิการโดยแยบคายอยู่เจริญวิปัสสนาก็บรรลุพระอรหันต์ตามลำดับแห่งมรรค ท่านบรรลุพระอรหันต์ผลอย่างนี้แล้วระลึกถึงบุพกรรมของตนเมื่อจะประกาศปุพพจริยาปทานด้วยอำนาจสมนัตจึงกล่าวคำมีอาทิว่าอาหุติงยิถูกาโมหังดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอาหุติงได้แก่เครื่องอุปกรณ์บูชาและสักการะมิใช่น้อยมีข้าวและน้ำเป็นต้นบทว่ายิถูกาโมแปลว่าผู้ใคร่จะเพื่อผู้ใคร่จะบูชาข้าพเจ้าเป็นผู้ใคร่จะให้ทาน บทว่าปฏิยา เทตวานะโภชนังความว่าจะแจงอาหารให้สำเร็จ บทว่าพรามเนปฏิมาเนนโตความว่าแสวงหาปฏิคาหกคือบรรพชิตผู้บริสุทธิ์ บทว่าวิสาเลมาละเกทิโตความว่ายืนอยู่ในโรงอันกว้างขวาง มีพื้นทรายขาวสะอาดน่ารื่นรมยิ่ง บทว่าอาทัทสา สิงสัมพุทธังเชื่อมความว่าเราได้เห็นพระสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปิยทัสสีผู้มียศใหญ่มีบริวารมากผู้แนะนำโลกทั้งปวงคือสัตว์โลกทั้งสิ้น คือนำไปโดยพิเศษให้สัตว์ถึงพระนิพพานเป็นพระสยมภูผู้เป็นเองผู้ไม่มีอาจารย์ผู้เป็นบุคคลเลิศเป็นบุคคลประเสริฐเป็นผู้จำแนกแจกธรรมผู้ประกอบด้วยคุณมีความเป็นผู้มีภัคยธรรม มีความรุ่งเรืองสมบูรณ์ด้วยรัศมีมีสีเขียวและสีเหลืองเป็นต้น แวดล้อมไปด้วยสาวกทั้งหลายรุ่งโรจน์งดงามเหมือนพระอาทิตย์คือเหมือนพระสุริโยไทยดำเนินไปในถนนคือในวิถี บทว่าอัญชลิงปากคาเหตุวานะความว่า เราประคองวางหม้อน้ำไว้บนศีรษะประคองอัญชลีกระทำจิตใจของเราให้เลื่อมใส ในคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นเช่นนี้อธิบายว่าทำจิตให้เลื่อมใส บทว่ามนสาวานิมันเตสิงแปลว่าทูลอาราธนาด้วยใจ บทว่าอาคัจฉโตมหามุนิความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ควรแก่การบูชาในแผ่นดินเป็นมุนีขอเชิญเสด็จมาสู่นิเวศของข้าพระองค์เถิด บทว่ามะมะสังกัปปามัญญายะความว่าพระศาสดาไม่มีผู้ยิ่งกว่าคือเว้นจากผู้ยิ่งใหญ่ผู้ยิ่งกว่าในโลกคือในสัตว์โลก ทรงทราบความดำริแห่งจิตของเราแล้วแวดล้อมด้วยพระขีณาสพพันองค์คือพระอรหันต์หนึ่งพันองค์เสด็จเข้าไปใกล้คือเสด็จถึงประตูของเราคือประตูเรือนของเรา เราได้กระทำนมัสการอย่างนี้แด่พระศาสดาพูดถึงพร้อมแล้วนั้นข้าแต่พระองค์ผู้บุรุษอาชาในคือผู้อาชาในผู้ประเสริฐของบุรุษทั้งหลาย ขอความนอบน้อมของเราด้วยดีจงมีแด่ท่าน ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นบุรุษสูงสุดคือสูงสุดประเสริฐด้วยคุณยิ่งของบุรุษทั้งหลายขอความนอบน้อมของเราจงมีแด่ท่าน อธิบายว่าเราขอเชื้อเชิญซึ่งพระองค์ขึ้นสู่ปราสาทอันเป็นที่น่าเลื่อมใส คือยังความเลื่อมใสให้เกิดและประทับนั่งบนสีหาสนะคือบนอาสนะอันสูงสุด บทว่าทันโตทันตปริวาโรความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ฝึกพระองค์แล้วด้วยทวารทั้งสามด้วยพระองค์เองทรงแวดล้อมไปด้วยบริษัทสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกาผู้ฝึกแล้วเหมือนกัน บทว่าตินโนตริยตังวโรความว่าพระองค์เองทรงข้ามแล้วคือข้ามขึ้นแล้วจากสงสารออกไปแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ประเสริฐสูงสุดกว่าบุรุษผู้วิเศษผู้ข้ามอยู่เสด็จขึ้นปราสาทด้วยการอาราธนาของเราประทับนั่งคือสำเร็จการนั่งบนอาสนะอันประเสริฐคือสูงสุด บทว่ายังเมอัตถิสเกเคเหความว่า อามิสใดที่เรารวบรวมไว้ที่มีปรากฏอยู่ในเรือนตน บทว่าตาหังพุทธัสสะปาทาสิงความว่า เรามีจิตเลื่อมใสได้ถวายอามิสนั้นแด่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานโดยเคารพ หรือโดยเอื้อเฟื้อ บทว่าปสันโนเสหิปานิพิความว่า เรามีจิตเลื่อมใส มีจิตผ่องใส ถือเอาอามิสถวายด้วยมือทั้งสองของตน เรามีจิตเลื่อมใส มีความดำริแห่งใจอันผ่องใสแล้ว มีใจดี มีใจงาม อธิบายว่าเราเกิดความปลื้มใจ เกิดสมนัสกระทำอัญชลี ประคองอัญชลีไว้เหนือเศียรเกล้า นอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ บทว่าอโหพุทธัสสุ ลารตาความว่า ภาวะที่พระศาสดาผู้ตรัสรู้อริยสัจสี่เป็นภาวะที่ยิ่งใหญ่ น่าอัศจรรย์หนอ บทว่าอัฏฐานังปยิรุปัสสตังความว่า ในระหว่างพระอริยบุคคลแปดนั่งฉันอยู่ มีพระขีณาสพอรหันต์เป็นอันมาก บทว่าตุยเหเวโสอานุภาโวความว่า พระองค์เท่านั้นมีอานุภาพ คือมีการเที่ยวไปในอากาศ และผุดขึ้น ดำลง เป็นต้น ไม่ใช่คนเหล่าอื่น บทว่าสรณังตังอุเปมหังความว่า เราขอถึง คือถึง หรือทราบว่า ท่านผู้เป็นเช่นนี้นั้นเป็นที่พึ่ง เป็นที่ต้านทาน เป็นที่เร้น เป็นที่ไปในเบื้องหน้า อธิบายว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าปิยทัสสี เป็นผู้ประเสริฐกว่าสัตว์โลก เป็นนรผู้องอาจ ประทับนั่งณท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ได้ภาษิตคือตรัสพยากรณ์คาถาเหล่านี้ คำที่เหลือง่ายทั้งนั้นแล จบอรรถกถาสุมังคลเถราปทาน จบอรรถกถาสีหสนียวรรคที่สอง